สวัสดี
สวัสดีจ้า
พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผม ช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel พาพี่พาน้องเฮามากินข้าวนำกันคือเก่าคือเดิมครับผม มื้อนี้แม่บ้านเฮ็ดหยังให้กินแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
จานแรกขนมตาลแซ่บๆ ค่ะ ค่ะ ผัดพริกกุ้งค่ะ นี่ก็ไก่ผัดพริกแกงค่ะ แตงโมค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ที่แวะเข้ามารับชมช่องสองผู้เฒ่า Channel ก็ขอขอบคุณไว้
กุ้ง
ณ ที่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาเด้อพี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกล พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคน พี่น้องในประเทศไทยทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวกันเด้อพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็เนาะ ผัดไก่
กุ้งน้ำจืดเนี่ย กุ้งบ้านเฮา
มาพี่น้อง แซ่บๆ กัน เนื้อไก่นุ่มดี เด็ดเลยครับ แม่บ้านเขาอยากกุ้ง ผมอยากไก่ ก็เลยสองเมนู ไก่ก็แซ่บ
กุ้งหวย
อยากกินนำเขาอยู่พี่น้อง ก็เห็นร้านของบ่มีแข้วปานใดครับ หนวดกุ้งตำเจ็บพี่น้อง
ตัดให้เลย
โอ้ย จะกินอะไรมาก มีแต่ก้อยนะพี่น้อง โอ้ย ก้อยใส่บักกอกมันแบบ ทุกมื้อนี่เว้ย กินยากก็เลยบ่ค่อยปานใด
แซ่บตัวมันหอม
เด็ด แตงโมครับ เสียงลมว่ามันเย็นไหมพี่น้อง มันเป็นลมฮ้อน
ลมมันฮ้อน
ฝนก็ตก
เดี๋ยวแล้วฝนอะ
มีพญาขีนคากอยู่ตัวหนึ่งกับฮ้องว่าซั่นพี่น้อง ก็บ่ตกจักเทื่อ
มันก็จะคิว
ฮ้องอยู่ข้างเฮือนนี่พี่น้อง สิมาบ่มื้อ
ฮ้องนำเลยอะ
พญาช้างสารก็คือยังย่างกายบ้านอยู่นะ เมื่อวานก่อน
งามดีเนาะ
ก็คือ
รูปหล่อดี
คือมิด
เอาบ่
พอ หมากแตงโมครับ เป็นช้างเชือกงามมากสองเชือก ว่าฝนสิตกไง มิด
เข้าบ้านไหนก็ตกเลย
โลกมันเปลี่ยนไป หน้าหนาวปีนี้ก็บ่ค่อยหนาว หนาวบ่ฮอด 10 มื้อ ย้านแต่มันสิแล้งยาวแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> บ้านผมประเพณีบุญเดือนหกนำเขาก็บ่มี
มีในเมือง
บ่มีบุญเดือนหกนำเขาก็ ว่าพญาแถนบ่ว่าเลยพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์กันเนี่ย ครับผมก็อิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องก็บ่หนักปานใดกินแค่อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ EP นี้ก็ถือว่าเด็ดครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนที่แวะเข้ามารับชมเนาะเป็นกำลังใจกันฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังแรงใจกันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ EP นี้ก็ถือว่าเด็ดครับผมก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยกับปิดคลิปไปส่ำนี้พบกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า